ที่บ้านคนนะเนี่ยมันจะสนามเด็กเล่น
ก็รู้ไงแม่ ก็ผมทำงานมาเหนื่อยทั้งวัน ให้มันเอาไปหุงข้าวมันไม่หุงข้าวให้ผมแล้วมันด่าผมอีกนะแม่
อยู่เฉยๆเลยมึงอ่ะมีสิทธิ์อะไรไปใช้น้องสันดาน
แม่
อะไรลูกอะไรโอ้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 เป็นอะไรเป็นอะไรใครทำอะไรครั้งทำอะไรลูกทำโอ้โอ้โอ้ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องอะไรเดี๋ยวแม่จัดการมันเองลูก ไม่ต้องเบะไม่ต้องเบะนิ่งเตะนิ่งเตะ
น้ำค้างไม่ยอมนะแม่
ไม่ยอมอะไรแล้วลูกมันทำอะไร
ก็พี่ไอ้ค้ามน่ะสิแม่เคยเห็นฉันทำกับข้าวแม่เคยเห็นฉันกวาดบ้านซักผ้าไหม
เออแม่ทำเอง
ก็มันให้ฉันทำมันฉันไม่ยอมนะแม่ไปเคลียร์เลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดการ
แม่
ไอ้คาม
ครับ
กี่เที่ยวแล้วมึงอยู่มาตั้งแต่เกิดน้องตั้งแต่เล็ก จนโตแล้วมันเคยทำอะไรบ้างทุกสิ่งในทุกอย่างในบ้านหุงข้าวซักผ้าถูบ้านแม่ทำเองหมดทุกอย่างแล้วไปเจอไปใช้น้องได้ยังไงมึงรู้มั้งไหมว่าน้องค้างน่ะหุ่นมันสวยหุ่นดีนี่นิ้วมันน่ะก็อย่างก็ลำเทียนมันต้องเป็นคู่หญิงคู่นายจะมาทำงานผิวเสียหมด
แม่
สันดานมึงอะไม่มีสิทธิ์
ก็แกให้ท้ายมันอย่างนี้ไงมันลูกผู้หญิงถ้ามันไปมีครอบครัวเข้ามันไม่หุงข้าวให้พ่อผัวแม่ผัวเขาจะด่าเอาหรือเปล่า
มันเรื่องของกู
แม่ แม่ต้องปล่อยมัน
มึงไม่ต้องยุ่ง
นี่
สันดาน
แม่
ไม่ด่ามาแล้วด่ามาแล้วลูกด่ามาแล้ว
ฉันเอา
มัน ไม่กล้าว่าหนูแล้วลูก
ไม่กล้าใช่ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่านะแม่
เอายังไง
ฉันน่ะมีทางให้แม่เลือกอยู่สองอย่างถ้าบ้านนี้มีฉันน้ำค้างก็ต้องไม่มีพี่ไอ้ขามถ้าบ้านนี้มีพี่ไอ้ขามก็ต้องไม่มีฉันน้ำค้างคนนี้
อีกครั้ง อีกครั้ง
เลือกเอานะแม่
แม่
ขาม มึงได้ยินแล้วใช่ไหม ที่น้องมันพูดน้องมันเป็นผู้หญิง ออกไปอยู่ข้างนอกมันก็จะตกระกำลำบากส่วนเองเป็นผู้ชายเป็นพี่อย่าหาว่าแม่รักลำเอียงเลยละลูกนะนู่นประตูบ้านออกจากบ้านแม่ไป
แม่
ไป
นี่แหละครับ
แม่ไรขามา
ออกไปเลย
แม่ไม่รักขามา
ที่เขาบอกรักลูกลำเอียง
โถ่ไอ้ครามตัวดำเหมือนควาย ลูกกู นะคุณนาย
จริงจ้ะแม
น้ำค้าง
่
ไม่มีศักดิ์ศรี ไอ้คนจับกัง น้ำค้างกูต้องนั่งรถแข่ง ราศีกระจางน้ำค้างมันจับดวงมันไม่อับเหมือนเอง
แม่
ไปออกจากบ้านกูไป
ออกไปเลยนะพี่คาม
เออแม่ไล่มันไปแล้วลูกแม่ไล่มันไปแล้ว
ถูกใจหนูที่สุดเลยแม
ข้ามกลับ่เท้า แม่สามหน แม่จ้าเหตุผลไม่พอ
ไม่ต้องมาไหว้กูไปออกจากบ้านกูไป
ยุให้ลุงแก ผ่าเราพาก็ หาต่อไปเพราะมันต้องตอแหลเก่ง
ยโอ้ยแม่ทางนู้น
ไอ้ค้างไอ้ปากดีปากเดี๋ยวมึงอะเดี๋ยวตบในปากเดี๋ยว
ข้ามกาบเท้า
ตบไปเลย
แม่ไปไกล ในเมื่อแม่ไรผ่านพะโล
ไปก็ไป
นางลูกถลำแม่ผมตามทะโลสองคนผ่านพะโลหลงเลง อยากเหนียวอยากเน้นคำอยากเห็นนัก กูอยากตะนักหรือคุณนาย อีคุณนายนางอนมึงนอนง่ายพลาดแล้วจะอายร้องเอง
ไม่ต้องสนใจมันไป
อนาคตอีกครั้งมันละคงไม่เข็ดอนาคตน้ำค้างมันละคงไม่เข็ด
ทำไม
ฟังอีกครั้ง
ทำไมหรอ
ก่อนจอกจากบ้าน มึงไม่พ้นรอบเอ็ดแน่เอง
แม่
ไอ้ข้างสันดานจะไปที่จะปากดีเองไม่ต้อง
ไปก็ดี นี่